โอเคคุณอาสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
วันนี้มาเยี่ยมชมหน่อยเสร็จแล้วไดโน่คันนี้เป็นไงบ้างครับ
เสร็จแล้วเรียกว่ายากนะโจทย์ยากนะ
จอดยากใช่ไหม
โจทย์ยากใช่เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นความฝันของคนจูนหลายๆคนนะ
โอเค ที่อยากมีไดโน่เคลื่อนที่แบบนี้นะ
ใช่ผมไม่อยากคืนนะบอกตรงนะทุกวันนี้แบบอยากเล่นอยู่แบบไม่อยากให้คืนเลย
<laughs> โอเคครับผมแนะนำตัวอีกทีนึงครับพาท่านผู้ชมมาชมโรงงานนิดนึงวันนี้ขอทะลวง
ก็
Dyno Lab หน่อย
โอ้ได้เลยได้เลยยินดีเดี๋ยวปิดพัดลมให้ก่อน
นะครับ ได้
ครับก็
โอเค
ผมอาร์ม Speed Lab นะครับ
ครับผม
ก็ Dyno Lab เนี่ยมันเป็น part หนึ่งของ Speed Lab นั่นแหละ
อ่า
นะก็คือมันเริ่มมาจากเราอยากจะทดลองอยากจะสร้าง dyno นะครับตอนนี้เป็นรถยนต์แล้วก็เลยทำมันขึ้นมานะครับแล้วไหนๆมันทำมาแล้วอ่ะก็ทำขายมันซะเลยอะไรประมาณนั้นนะครับนี่แหละที่มาที่ไปของ
ครับ อ่า อ๋อโอเคโอเค
Dyno Lab นะ
ใช่เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูคันนี้จริงๆมันเคยเป็นไดโน่เก่าของ API ก็เลยได้โจทย์คุณอาร์มมาบอกว่าเอ้ยผมสั่งไดโน่แล้วโอเคเรา
ใช่ใช่ใช่
partner กันแล้วอยากจะทำไดโน่คันนี้ไปสอนทำไงได้โจทย์ก็คือให้มันเดินทางไปทั่วประเทศได้จะต้องทำยังไง
ครับ
ผมก็เลยปรึกษาคุณอาร์มคุณอาร์มบอกลองดู
ครับ ลองดูใช่
ลองดูเนาะ
คือโจทย์มาดีมากเลยแต่ในหัวผมอันดับแรกคือมันต้องเท่
<laughs>
มันต้องเท่เพราะว่าวัยรุ่นต้องชอบอย่างนี้ดีกว่าวัยรุ่นต้องชอบมันต้องเท่นะครับ
ใช่ใช่ ประมาณนั้น ใช่
insert dyno ตัวเก่านะภาพให้ดูนะครับก็จะเห็นแบบภาพมันเป็นประมาณนี้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วเราก็จะเปลี่ยนทุกอย่างอย่างที่เห็นเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นแบบนี้นะครับ
อ่า
ไว้ดูสมัยใหม่นะครับดูทนทานอย่างตัวผนังเนี่ยก็ต้องผนังทนไฟนะครับก็คือถ้าเกิดเหตุการณ์ที่แบบเราไม่คาดฝันขึ้นเครื่องแตกน้ำมันกระจายมันต้องไม่ติดไฟ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อโอเคถึงได้เลือกเป็นตัวนี้มาวัสดุตัวนี้
นะครับ แล้วก็ ใช่คือจริงๆนี่มันเป็นแผ่นโลหะเป็นแผ่นชีทแบบนี้นี่แหละซึ่งก็คือวิธีการปิดผิวอะไรเงี้ยมันจะทำได้ง่ายกว่า
อ๋อ ครับ
ทนทานกว่าแล้วมันถอดเปลี่ยนได้ครับ มีปัญหาอะไรเราก็เปลี่ยนได้
อ๋อ โอเคแจ๋วเลย
อะไร ประมาณนี้เนาะอีกส่วนนึงก็คือส่วนของระบบระบายอากาศ
ครับผม
ก็คือรถเนี่ย
ด้านหน้านี้ใช่ไหม
ด้านหน้าไปดูก็ได้ไปดูก็ได้
เดี๋ยวเราเหยียบไปด้านหน้าหน่อย
ก็คืออันนี้คือเป็นแผง control ของทุกอย่างของตัวรถละ
ครับผม
มีคอมพิวเตอร์2จอนะครับ
อ่าฮะ
จอซ้ายก็คือหน้า real time
ครับผม
หน้าที่ขึ้นแรงม้าขณะนั้นนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ที่เราตอน test เดี๋ยวอธิบายให้ฟังทีหลังว่าเพราะอะไรทำไมต้องมีหน้าจอแบบนี้เนาะไอ้ส่วนหน้าขวานี่ก็คือเป็นกราฟ
ได้ได้ ได้
dyno ที่เราเห็นปกติทั่วไปนี่แหละบอกแรงบิดแรงม้านะครับใช้ได้ทั้งหมดอันนี้น่าจะเคยเห็นผ่านตากันบ้างแล้วแหละเนาะพัดลมเนี่ยก็คือจะจำลองความเร็วลมนะครับตั้งแต่0 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเหมือนอย่างเงี้ยเหงื่อแตกๆเงี้ย
อ่าฮะ
วิ่งไปถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้
อ๋อโอเค
แล้วก็ สามารถที่จะ มีฟังก์ชันแบบค่อนข้างเยอะจะเสียงจะเข้ากล้องก่อนนะ
ไม่เป็นไร
อย่างอันนี้ก็คือเป็น cool down เมื่อกี้เราเพิ่ง test dyno ไปใช่ไหม
อ่า
รถมันร้อนมันก็จะ cool down ประมาณสัก 3-4 นาที เสร็จแล้วมันก็จะตกลงไปเป็น
อืม
idle ก็คือเป็นลมเอื่อยๆ
อ่า ครับ
ให้คนทำงานอ่ะไม่ร้อน
อ่า
ประมาณนี้นะครับ
ก็คือระบบพัดลมทั่วไปจริงๆแล้ว มันคือเปิดเฉยๆ speed เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลย
เปิดเฉยๆ เปิดไฟ
ใช่ เราก็เลยเอาตัว
ใช่
controller เนี่ยใส่เข้าไป
ใช่ครับ
เพื่อไป control รอบตามที่เราอยากจะได้
ใช่แล้วเราก็ sync รอบตรงนั้นน่ะเข้ากับ
อ่า
dyno ได้เพราะเราเป็นคนออกแบบเขาไป
อ๋อ
dyno เอง
ครับผม
เราก็บอกได้ว่าเอ้ยจะให้มันเร็วเท่าไหร่แล้วมันก็ไปได้ครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยว test ให้ดูครับ
อ่ะ
test ดูความเร็วลมให้ดู
ได้ได้ได้
อันนี้ก็เป็นชุด control นะอินเวอร์เตอร์ครับอุตสาหกรรมเลยนะครับ
โอเค
ก็คือ เดี๋ยวพอมันเบามันก็จะลดรอบลงมา
ครับผม
ก็ทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องตั้งค่าอะไรจอดรถใช่ไหมเสียบปลั๊กไฟบ้านเลยนะ
อ๋อ
220 โวลต์เลยเสียบ run ได้เลยครับ
แล้วก็มาถึงตัว dyno ตัวนี้เป็นตัวไหนเอ่ย
ตอนนี้เป็น320ม้าเนาะ
ก็คือ รถมอเตอร์ไซค์320 ม้าตอนนี้น่าจะหาได้ยากแล้วแหละ เราทำเผื่อเกิน
หาได้ยากใช่ เกินครับเท่าที่
ไว้
test กันมาตอนนี้เนี่ยก็มีคนมาลองเยอะนะแบบเอ้ยรับได้จริงไหมเท่าไหร่ไหมอย่างล่าสุดตอนนี้ที่ผมเคยเห็นเนาะก็212แรงม้าขึ้นมาแล้ววัดได้ซ้ำเลยซ้ำๆย้ำๆได้เป็นเส้นเดียวกันเหมือนเดิม
อ๋อ โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปพูดถึงอีกทีว่าควรเลือก
นะครับ
dyno ที่ดียังไง
ใช่
โอเค
ยาวนะยาวนะ
ยาวได้ได้ได้
มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยน mindset เลยนะต้องบอกไว้ก่อน
อ่า โอเค ก็ตัวนี้เป็น300เนาะผมก็ได้ยกขึ้น6ล้อมา
ครับ
เนาะยกขึ้น6ล้อมา ตัวนี้เป็นตัวที่ทำพิเศษขึ้นมา เพราะว่าเราให้โจทย์คุณอาร์มว่าเฮ้ยคุณอาร์มเรามีรถ drag เยอะ
โคตรยากเลย
เราจะสตาร์ทยังไงดี
โคตรยากเลยผมบอกเลย
เราจะสตาร์ทยังไงดี
คันนี้มีไดสตาร์ทด้วย
มีไดสตาร์ท
ไดสตาร์ทก็ได้เลย
อ๋อโอเค
หมุนได้เลยจริงๆล้อหมุนได้เลย
ครับผม
มีไดสตาร์ทในตัวนะครับมีระบบสตาร์ทที่ครบชุดในตัว
อ๋อ
เราก็ลอง test อย่างคันนี้ ER 600 กว่า cc เนาะ
ครับ
65 แรงม้าเนี่ยก็ใส่เกียร์2ก็สตาร์ทติดนะแต่ปกติแล้วเขาก็จะเกียร์3เกียร์4กันเนาะเวลาสตาร์ท
โอเค อ่าฮะ
แต่เกียร์2นี่คือไม่ต้องทำอะไรกดอย่างเดียวครับสตาร์ทติดเลยดังนั้นเนี่ยแรงฉุดมันเนี่ยก็ผมว่าเพียงพอนะสำหรับรถแต่งทุกอย่าง
โอเค โอเคโอเค
นี่ครบเลยฮะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แล้วคันนี้ก็มีครบทุกอย่างมีปรับไฟฟ้าฐานไฟฟ้าข้างหน้า
อ๋อข้างหน้าเป็นไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ทำให้แล้ว ใช่ทำให้แล้วสำหรับคนที่แบบ ขี้เกียจหมุนน่ะเอาจริงมันเหนื่อยนะหมุนน่ะ
<laughs>
มันก็ขึ้น
แต่ช่วงรถมันไม่เท่ากัน
มันไม่เท่ากัน
อย่างว่าก่อนหน้านี้ขึ้นมีโอช่วงสั้นๆ
ใช่
พอมาถึงเป็นซูเปอร์ไบค์อย่างเงี้ย
โอ้โห
หมุนกันตาแหกแน่นอน
ปวดแขนปวดแขนใช่
โอเค ก็เป็นชุดไฟฟ้านะครับตามที่ insert ไปประมาณนี้
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปลอง setting แล้วลอง test ก่อนว่าไอ้กราฟที่มันซ้ำๆกันนะมันจะต้องทำยังไง
ได้
โอเคไป
เดี๋ยวมาดูกัน
เราก็ดู ได้เลย
อย่างเงี้ยก็คือเราจะเห็นว่าเราอะสามารถจะเก็บทุกโปรไฟล์ของตัวเครื่องยนต์ได้ครับคือ มันเอาทุก feature ที่แรงม้าขึ้นแรงบิดแรงม้าตกแรงบิดขึ้นแรงบิดตกออกมาพอให้เห็นนะอย่างแบบย่านไหนหายไปตรงไหนอะไรเงี้ยมันก็จะทำการแบบมันย้ำได้ครับมันย้ำชัดเจนอย่างช่วงเนี้ยแรงบิดมันเรียบมาแล้วมันดีดขึ้นมาตรงนี้นะอย่างเงี้ยเราก็จะสั่งไปไล่ได้เพราะอะไรอ๋อมันจูน harmonic ท่อแบบไหนท่อไอดีเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันไล่ง่าย
อืม
เราเลยพยายามทำ dyno ที่แบบ มันทับกันที่สุดอะคือค่ามันต้องเสถียรนะ reliability ต้องดี position ที่จะ
อืม
test จะวางมันต้องแบบ มันต้องทับกันตลอดเวลาไม่งั้นคนจูนก็หลงทางครับแบบตัวห้องอ่ะก็ส่วนหนึ่งมีผลด้วยนะในเรื่องการระบายอากาศอะไรเงี้ยครับ
อืม โอเคเรียบร้อยแล้วครับจากขึ้น dyno ไปทีนี้พาไปเยี่ยมชมโรงงานสักนิดนึงครับว่ามีอะไรที่เราต้องดีไซน์เองออกแบบเองแล้วก็ทำเองกันบ้าง
ได้ครับก็โรงงานเล็กๆกันนะมันมีอยู่หลาย point เหมือนกันเนาะที่มันเป็น key ของตัว dyno อะครับ
ครับผม
เราพยายามจะ outsource ละคือต้องบอกอย่างนี้เราเนี่ยพยายาม outsource ใช้กับโรงงานในพื้นที่ครับทั้งหมดเลยก็คือกระจายงานทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็มานี่ประกอบมาใส่ซอฟต์แวร์มาทำ
อืม
testing ทุกอย่างนะครับแต่ก็มีบางงานที่เราต้องทำเองก็คือบางงานที่แบบมัน critical มันแบบมันละเอียดจริงๆอะไรเงี้ยอย่างเช่นลูกกลิ้งอย่างเงี้ย
โอเค
ลูกกลิ้งอ่ะเราก็ทำของเราเองเราทำใน
ครับ
in-house นะครับอันนี้ก็เป็นสต็อกแต่พาไปดูห้อง balance อันนี้เป็นห้องที่ส่วนใหญ่ผมใช้เวลาอยู่ที่นี่เนาะเพราะว่าลูกกลิ้งแต่ละลูกอ่ะมันต้อง
อืม
balance แบบค่อนข้างดีเลย เพราะว่าทุกลูกอ่ะมันต้องวิ่งแบบ300กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรเงี้ยต้องวิ่งได้เนาะดังนั้นเนี่ยค่าการสั่นนะแม้แต่นิดเดียวเราจะรับไม่ได้เลยเราต้องให้มันเรียบที่สุดเนาะอย่างค่า
ครับผม
balance ของ roller ทั่วไปอ่ะใช้เกรด 6.3G นะครับก็คือประมาณว่าหมุน 3,000 รอบ error ได้ประมาณสัก2กรัมหรือ3กรัม เนาะแต่ที่เนี่ยเราต่ำที่สุดเพราะว่าเครื่องก็อยู่กับเราเรามีเครื่อง
อืม
balance ของตัวเอง
อืม
เราก็เอาให้มัน 3,000 รอบแบบ error แค่สัก 0.2 0.3 กรัม
อืม
คือเอาดินติดอ่ะมันต้องแบบมีผลมากกว่าการที่มันจะไม่
อ๋อ
balance อะไรเงี้ย
โอเคพอเห็นภาพ
ใช่อันนี้ก็เป็นสต็อก roller ทั้งหมดที่เรามีนี่ก็
ครับ
มีเจ้าของหมดแล้วนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นโซนที่เราไว้
<laughs>
balance เครื่อง balance เนี่ยก็คือเครื่อง standard ทั่วไปนี่แหละเราสร้างซอฟต์แวร์ออกมาอีกตัวหนึ่งเพื่อช่วยในการ
อืม
balance
ครับ
เนาะเนี่ยก็จะมีการหามุมอัตโนมัตินะครับมันทำให้เราหางานง่ายขึ้นอย่างแรกอันนี้ยังไม่ได้ balance ก็ปล่อยให้ไหลเลย กิ้งอยู่ เนี่ยปล่อยปุ๊บไหลเลย เนี่ย ปล่อยไหลอะก็คือไอ้เนี้ยคือใช้ไม่ได้
อือฮึ
แบบอย่างแรงเลยนะเอาไปปั่นก็60-70นั่นก็เรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับมันก็จะ อันนี้เวลาเราหมุนยังไม่ได้ balance นะ เนี่ยมันก็ได้เห็นจากเครื่อง เห็นจากเครื่องเลยว่าแบบเฮ้ยมัน error ไปเท่าไหร่กี่กรัมกี่กรัม
อืม
อย่างฝั่งเนี้ย800 กรัมฝั่งนี้800 กรัมที่มุมเท่าไหร่เงี้ยครับเราก็ correct ได้แล้วก็ปรับแก้ได้ ก็จะมีมุมบอกว่าเราต้องปรับแก้ที่มุมเท่าไหร่ ก็จะมีซอฟต์แวร์มาเขียนโอเคต้องใส่ที่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้นะเนี่ยตำแหน่ง354ครับผมก็บิดไป354ครับแล้วก็หามุมได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับ
อ๋อ โอเคเอาง่ายๆว่าวิ่ง200 300ไม่มีปัญหาแน่นอน
ไม่มีครับไม่มีนิ่งนิ่งนิ่งทุกคัน
นิ่งกริบแน่นอน โอเคครับ
นิ่งนิ่งทุกตัว
โอเคแล้ว
ใช่เพราะเราก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดอะ
ครับ
พยายามทำให้แบบคือต้องเข้าใจว่าแบรนด์ไทยมันต้องได้รับการพิสูจน์อีกเยอะมากมายนะครับดังนั้นเราไม่สามารถปล่อยของที่ไม่ดีออกไปได้ต้องให้มันแบบดีที่สุดให้คนไปบอกต่อมากที่สุดว่าเฮ้ยมันดีนะเว้ยมันทำงานได้แบบอย่างที่ใจต้องการอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืมโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูโซนอื่นต่อครับส่วนนี้เป็นส่วนของอะไรครับงาม
ประมาณนั้น ประกอบอเนกประสงค์ที่บอกไว้ก่อนคือของเราเนี่ยด้วยความที่พื้นที่มันไม่ได้ใหญ่แรกเริ่มเดิมทีมันคืออู่นะครับที่ต่อขยะมาจริงอันนี้มันก็เป็นร้านซักร้านล้างหลังอู่
อ่า อืม อืม
เนาะแล้วก็ต่อขยะมาเป็นโรงงาน dyno ครับถามว่าทำไมไม่ทำเป็นลายผลิตดีๆเลยนะครับเพราะว่าเราอ่ะอยากจะ support กิจการของเพื่อนๆนะครับก็คืออยู่ในละแวกนี้แหละจะมีตัดเลเซอร์มี
อืม
powder coat มีนู่นมีนี่ทุกอย่างนะครับเราก็จะจับรวมกันมาแล้วก็มาทำงานพร้อมร่วมกับเรา
อืม
ที่นี่ก็เลยจะเป็นแค่ที่ประกอบก็คือพับขึ้นรูปนะครับก็จะมีการพับขึ้นรูปมีการเชื่อมก็ใช้เชื่อม MIG เนาะเชื่อมเสร็จปุ๊บก็ส่งไปทำสีทำสีเสร็จก็กลับมาประกอบนะครับลูกกลิ้งก็กลึงมาเสร็จแล้วก็มา
อืม
balance นะครับแล้วก็เช็ค quality control ทุกอย่างที่นี่จะทำคืองาน
ครับ
control งานซอฟต์แวร์นะครับงานระบบควบคุม disaster ออกแบบครับ
โอเคเดี๋ยวดูแบบนิดนึงครับเห็นแบบดีไซน์ดีมากเลย
คือเป็นงี้ครับทุกคนจะคิดว่าเอา part งานมาเอาเหล็กกล่องมาทำใช่ไหมแล้วมันจะแบบใช่มันง่ายอ่ะมันง่ายแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเสียเวลาในการออกแบบสักนิดนึงอ่ะออกแบบต้นทุนต่ำที่สุดผมบอกงี้เลยนะ
อืมอืม
และมันจะทำให้ product ออกมาต้นทุนถูกลงด้วยและคุณภาพดีขึ้นด้วยนะครับอย่างนี้อย่างแบบชุดนี้ทุกอย่างเป็น
อ๋อ
sheet metal หมดเหล็กแผ่นหมดเลยตัดเลเซอร์พับขึ้นรูปเนาะแล้วก็เชื่อมตามเชื่อมบน
อืม
jig มีการออกแบบในการเรียกการทำ finite element การทำทดสอบการรับแรงตัวนี้รับแรงได้ประมาณ 300-400 กิโลกรัมสบายๆนะครับแล้วก็จะเหยียบจุดไหนก็ตามมันก็จะไม่บิดจะไม่ buckle จะไม่มีการขยับตัวไม่แตกร้าวตัว
อืม
dyno เองเนี่ยก็มีการคำนวณออกมาให้ nature frequency ความสั่นสะเทือนต่อโครงสร้างอะครับเนาะมันอยู่สูงกว่าความสั่นสะเทือนของ roller มากๆ 4-5 เท่าเลยตัวนี้ไม่สั่นแน่นอน run ไม่สั่นจะแม้ว่ายางจะไม่ดีพอมันสั่นเนี่ยมันก็สั่นแค่ตัวยางแต่ว่าตัวโครงสร้างจะไม่เสียหายแน่นอนนะครับ
อืม
ก็นี่แหละตอนแรกมันเล็กกว่านี้แล้วเราก็ทำตามความต้องการนะครับว่าเฮ้ยอยากขึ้นรถนี้อยากจะฮาร์เลย์ยาวๆจะเป็นยังไงถ้ารถวิบากจะเป็นไงรถสั้นจะเป็นไงเราก็ทำดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
อืม ครับ
ซึ่ง <coughs> ไอตัวล้อหน้าเนี่ยไอตัวหน้าเนี่ยก็ปรับได้ครับเวลาขึ้นก็ง่ายฮะ ไหลขึ้นมาขึ้นล็อกกับตัวหน้าแล้วจบเลย
อืม
แค่นั้นเลยแล้วก็ปรับแล้วก็ล็อก
โอเคครับและอันนี้มันคืออะไรครับเนี่ยหลังจาก cooking ตัวนี้
อันนี้มันคือชุดเบรกไฟฟ้าครับมันคือชุดเรียกว่าชุด
อืม
load ที่ทำให้ roller มันหนืดนะครับ
อื
เนาะให้มันหนืดคือถ้าเกิดว่าไม่มีตัวนี้เนี่ยรถมีแรงม้าสูงเนี่ยปั่นปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเร็วแล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันที่มันเป็น
โอเค
key ที่ทำให้ dyno เราอะแตกต่างจาก dyno ยี่ห้ออื่นๆซึ่งคือพอเราคุม
อืม
load ได้แล้วเนี่ยเราสามารถจะใส่อะไรไปกับมันก็ได้สามารถจะคำนวณอย่าง dyno เรามีรถ simulator นะครับเป็น back engine ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่รถขึ้นบน dyno ปุ๊บเนี่ยมันจะทำการจำลองถนนทันทีเลยเปิดคันเร่งสูงเนี่ย load ก็จะจับเลยให้มันเหมือนกับมันมี load บนถนนจริงๆความเร็วสูงความเร็ว100เนี่ย load อาจจะค่าหนึ่งความเร็ว150 load อีกค่าหนึ่งนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพอผ่านสมการมาแล้วเนี่ยแรงม้าจะเท่ากันทุกที่ไม่ว่าจะ
อืม
load ต่ำ load สูงจะเซตให้มันหนืดหรือเซตให้ไม่หนืดแรงม้าจะเท่ากันทับกันสนิทตลอด
อืม
ครับ
โอเคครับ
เราก็คิดว่าเราทำ dyno เองอ่ะถูกเว้ยต้องถูกแน่ๆทำเองตัวแรกโดนไป1.7
ครับ
ล้าน มันทำให้เรามี
<laughs>
สามารถจะทำ feature อื่นๆใส่ในตัว dyno ได้ยกตัวอย่างเช่น
มีผลิตภัณฑ์อะไรเพิ่มเข้ามาแล้วก็จะมีอะไรอีกในอนาคตให้เราได้เล่น
พื้นฐานแบบนี้พื้นฐานแบบวัดเท่ากันทุก run เนี่ยมันจูนยากนะแต่ขึ้นมา1ตัว2ตัวเนี่ยขับบนถนนนี่รู้สึกเลย รู้เรื่องเลยจริงๆ